รวม เจ็ด สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำหลังสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐ หนึ่ง ประกาศภารกิจนำธงชาติสหรัฐไปปักบนดาวอังคาร ซึ่งทำเอาอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทปล่อยจรวด SpaceX ชูมือแสดงความดีใจแบบเก็บอาการไม่อยู่ สอง นำคลองปานามากลับมาสู่อ้อมอกอเมริกาอีกครั้ง ทรัมป์บอกว่าตอนนี้คลองปานามาอยู่ในการควบคุมของจีน เพราะว่ารัฐบาลปานามาล้มเหลวในการรักษาสถานะความเป็นกลางของเส้นทางเดินเรือนี้ คลองปานามาคือคลองขุดที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก เส้นทางสำคัญที่เรือขนส่งสหรัฐกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องแล่นผ่าน สาม เซ็นคำสั่งบริหารถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงปารีส ข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการใช้ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากข้อตกลงนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้เสียภาษีชาวอเมริกัน สี่ เซ็นคำสั่งบริหารเพื่อนำสหรัฐถอนตัวออกจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนื่องจาก ดับเบิลยู เอช โอ มีการจัดการที่ผิดพลาดต่อวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า รวมไปถึงวิกฤตสาธารณสุขอื่นๆ ทรัมป์วิจารณ์ ดับเบิลยู เอช โอ ว่าถูกครอบงำโดยอิทธิพลทางการเมืองที่ไม่เหมาะสมจากรัฐสมาชิกบางราย และยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาสหรัฐต้องจ่ายเงินอุดหนุนมากมายอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อเทียบกับประเทศขนาดใหญ่อื่นๆ เช่นจีนเป็นต้น ห้า ประกาศว่าจะทำให้อเมริกากลับมาเป็นชาติอุตสาหกรรมอีกครั้ง พร้อมชี้ว่าประเทศสหรัฐถือเป็นชาติที่มีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมากที่สุดในโลก และสหรัฐจะกลับมาใช้มันอย่างเต็มที่อีกครั้ง รวมทั้งบอกด้วยว่าจะเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกา
Short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and we will restore the name.
หก ประกาศว่าต่อจากนี้สหรัฐจะมีแค่สองเพศเท่านั้น คือชายและหญิง ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ในทางกฎหมาย และรัฐบาลจะหยุดใช้งบประมาณสนับสนุนโครงการส่งเสริมความหลากหลายทางเพศ ซึ่งส่งผลให้ภาคเอกชนบางส่วน ได้มีการเริ่มยุติโครงการส่งเสริมความหลากหลายทางเพศของตัวเองแล้วด้วยเช่นกัน เจ็ด ประกาศภาวะฉุกเฉินที่ชายแดนทางใต้ และจะขับไล่ผู้อพยพข้ามแดนหลายสิบล้านคนออกจากประเทศ รวมถึงเพิ่มการรักษาความปลอดภัยบริเวณชายแดน และระงับโครงการผู้ลี้ภัยต่างๆ นอกจากนี้ ทรัมป์ยังประกาศยกเลิกสิทธิความเป็นพลเมืองโดยกำเนิด ซึ่งหมายความว่า นับจากนี้ เด็กที่เกิดในสหรัฐจะไม่ได้รับสถานะพลเมืองอเมริกันโดยอัตโนมัติเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว